ตื๊อไม่เลิก สาลิกาดงเตรียมยื่นซื้อแมดดิสันรอบ สาม ฟาบริซิโอ โรมาโน่ ผู้สื่อข่าวชื่อดังชาวอิตาลี รายงานอัปเดตการย้ายทีมของเจมส์แมดดิสัน กองกลางตัวเก่งของทีมเลสเตอร์ซิตี้ ทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยล่าสุดโรมาโน่เผยว่า นิวคาสเซิลจะทำการยื่นข้อเสนอเป็นครั้งที่ สาม เพื่อซื้อเจมส์แมดดิสัน ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตาม เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา นิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอถึงสองครั้งเพื่อขอซื้อเจมส์แมดดิสัน แต่ถูกเลสเตอร์ปฏิเสธทั้งสองครั้ง สำหรับแมดดิสัน เป็นหนึ่งในกองกลางที่ผลงานยอดเยี่ยมคนหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แม้ว่าเขาจะเริ่มต้นฤดูกาลได้ดี แต่ก็พลาดในการรับใช้ทีมชาติอังกฤษในครั้งนี้ โดยโรมาโน่ระบุว่า นิวคาสเซิลจะมีข้อเสนอที่ดีที่สุดเพื่อดึงดูดนักเตะรายนี้อย่างแน่นอน